เอ๊ะทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผม เวลาลงคลิปทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4:30 หรือ 5 โมงเย็นด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลา 8:30 หรือ 9 โมงก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ส่วนคลิป stream ส่วน live stream ก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคาร วันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผม ในเวลา 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด ไม่ได้ดูหรือพลาด stream อะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับ stream นี้ นี่แล้วก็ เพราะว่าถ้ามี live stream พิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะ stream อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ด้วยเกมก็บอกกับ map Pet Simulator X ครับผม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับผมเพราะว่า คือผมเล่นพวก Pet Simulator บ่อยแล้วก็ map อะไรนะ ไม่ใช่แค่ map ไออันนี้อย่างเดียวนะครับผมลาเทพิกแล้วก็พวกแบบพิสโตเนตแล้วก็เล่นรหัสรอนี่ <laughs> อันเนี้ยก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราว่าง เพราะว่าไม่มีอะไรทำไง เราก็ เลยเล่นไปซะก่อน โอเค ซึ่งอันที่ถ้าจะไม่ผิดคือไอ้ที่ผมเล่นลาเทพีครั้งแรกเพราะว่าอันเนี้ยน้องแพงก็อันเนี้ยจะชุก็จะเล่นไอ้ลาเทพีให้ดู เพราะว่าซึ่งอันเนี้ยผมได้ลองเล่นมาแล้ว เพราะว่าคือพอเล่นเสร็จปุ๊บอันเนี้ย เพราะว่ามีคนจอยเพิ่งมาน่าจะเป็นน้องแพนเพราะว่าไม่ใช่น้องแพนรหัสหลักนะรหัสรอง ซึ่งน้องแพนรหัสหลักคืออันเนี้ย เพราะว่ามันไม่รู้รหัสแล้วอ่ะก็เหลือแค่รหัสรองของน้องแพนนี่แหละ ก็ ตอนเนี้ยคือฟานที่คุยสอนปุ๊บอันนี้ช่วยกันฟาปุ๊บแล้วก็จากไปแล้วก็พาไปสักพักคืออันเนี้ยคือ จนฟาไป อันทีละอันทีละอันก็เวลประมาณ600เต็มแม็กแล้ว เวลตายแล้วใช่ไหมสรุปใช่ครับ <laughs> เพราะว่าไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราเล่นพวกลาเทพีเพราะว่า ก็ตามสภาพเขาแล้วกันนะครับผมก็ว่าถ้าใครอยากดูคลิปพวกไอ้ map ลาเทพีก็อันนี้พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอัดให้ดูนะครับผม มาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับผมก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็สรุปไอสิ่งที่จะเข้าอัปเดตในตอนเมื่อวันเสาร์ที่กันนะครับผมก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับก็ซึ่งอันเนี้ยทีมงานบิ๊กเกมหรือเพสตันนั่งหรือแต่อย่างอื่นนี่แหละอ๋อก็ช่างมัน <laughs> ก็เขาน่าจะแจกสัตว์เลี้ยงยักษ์ฟรีอีกแล้ว ซึ่งอันเนี้ยจำความได้ก็คือน่าจะเป็นรอบที่แล้วใช่ไหมไอที่เป็น Huge Chef Crab ไอน่าจะเป็นตัวนี้ก็จำได้อยู่นะยังจำได้อยู่นะที่เป็นเกม Microsoft ที่เพิ่งแจกไอรอบแรกนะแต่ตรงเนี้ยคือน่าจะแจกไอ รอบที่2แล้วซึ่งยังไม่รู้นะจะจริงหรือไม่จริงก็ต้องรอลุ้นกันเลยนะครับผม ก็ไปดูในทวิตได้เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปกับผมด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูใน Twitter ได้นะครับอ่ะไปกันเลย ตอนนี้ได้ผมเข้าใน Twitter เจ้าเก่าเจ้าเดิมไปที่เรียบร้อยนะครับเป็นแนว Pet Simulator X ซึ่งถ้าจำไม่ผิดครับใครไม่ดูคลิปที่แล้วอันเนี้ยที่สิ่งที่จะเข้าอัปเดตก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับผมเพราะว่าคือเดี๋ยวเรื่องย้อนก่อนหน้านั้นแป๊บนึงนะครับผมโอเค จำตัวไอ้พวก Huge Rainbow Slime ได้ไหมครับเพราะว่า Huge Rainbow Slime คืออันเนี้ย ก็น่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยอ้าวแบตก็จะหมดด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยชาร์จก็ได้ซึ่งไอตัว Huge Rainbow Slime คืออันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ คืออันเนี้ยน่าจะปล่อยไอพวกใน Big Paintball เนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตัว Huge Rainbow Slime อย่างเดียวนะครับผมมีตัว Huge ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งอันเนี้ยยังไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ไปดูช่องของคุณเตอร์ได้นะครับผมเพราะว่าช่องคุณเตอร์คืออันนี้มีช่องอยู่แล้วเนาะซึ่งอันเนี้ยเคยเห็นไปแล้วแหละก็ไปดูในช่องของคุณเตอร์ได้นะครับผม ซึ่งไอตัว Huge Rainbow Slime คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอันเนี้ยคือน่าจะปล่อยในตอน ในตอน Big Game อัปเดตหรือเปล่าแต่เดี๋ยวก็มารอลุ้นก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจำความได้คืออันเนี้ยไมค์สงองก็อันเนี้ยคือต้องเก็บลูกค้าประมาณ 100,000 คนใช่ไหมแต่รอบนี้ยังไม่รู้นะครับตอนนี้ยังไม่ทราบเนาะเดี๋ยวให้รอทีมงาน Big Game หรือเดวิดก็ไอเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาปรึกษาให้ดูก็แล้วกันเนาะไม่รู้ว่าจะอัปเดตหรือเปล่าก็ลุ้นก็เดี๋ยวรอลุ้นในอันนี้เร็วๆนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยว stop อันเนี้ยคือลืมไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าแบบไอ้พวก Big Paintball ภาค2คืออันเนี้ยจะปล่อยมาหรือเปล่าในเกมนี้หรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยมันจะมีสัตว์ยักษ์ฟรีอันนึงด้วยซึ่งอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันเลยนะครับผมอ่ะไปต่อกันเลย ก็เป็นยังไงครับสำหรับสิ่งที่จะรอในไอ Big Paintball ในตัวต่อไปแล้วก็ตัว Huge ต่อไปด้วยนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่ได้ค้นหาข้อมูลคืออันเนี้ยก็น่าจะ2ตัวก็คือทั้ง Huge ตัวใหม่แล้วก็ Huge Rainbow Slime ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยใน map ไอพวก Big Paintball หรือเปล่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงฟรีทั้งหมด2ตัวหรือเปล่าถ้ามีแค่ฟรี ถ้ามี Huge ฟรีแค่ตัวเดียวคืออันเนี้ยถือว่าโอเคนะยอมรับได้แต่ถ้ามี2ตัวคือเฮ้ย ยอมรับได้นะตื่นเต้นไว้มั่นใจแต่ว่าต้องรอลุ้น ในตอน ตอนเร็วๆนี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีก็แล้วกันนะครับผม ส่วนไอเรื่องไออัปเดตวันเสาร์ก็ต้องค่อยบอกในทีหลังก็แล้วกันนะเดี๋ยวรอลุ้นก็แล้วกันนะครับผมโอเคไปกันนะคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็อันเนี้ยตามนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์ stream ของผมด้วยนะครับส่วน stream ก็ลงคลิปทุกวันก็ผมย้ายใน intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย